สวัสดีจ้าส่งแม่เทียนกินแซบนัวไหมล่ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่เทียนสิพามาเฮ็ดอันยำข้าวปุ้นเด้อจ้านี่ข้าวปุ้นพี่น้อง อันนี้น้ำเชื่อมเนาะค่ะ ปลาทูทอดจ้าถั่ว ถั่วซอยเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้ ผักขาค่ะ อันนี้ ไอหัวหอมซอยกับพริกพริกซอยค่ะไว้ ไว้ให้มันมีสีสันเนาะพี่น้องแล้วก็นี่ ปลาร้ากับผงชูรสมะนาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขามาไม่เห็นน้ำยำกันเนาะพี่น้องจ้า ใส่ปลาร้าลงไปกะพอประมาณนี่พี่น้อง กะพอประมาณ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ก็พอประมาณอีกเลยจ้ะ ใส่ชูรส มะนาว บางสูตรเพิ่นบ่ใส่บักนาวเด้อค่ะแต่แม่เทียนใส่ ให้เป็นรสยำนี่อุ้ย บักนาวมันแข็งแม่นพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้แม่เทียนปอกบักมีมันได้ลื่น ไม่ได้ตั้งกล้องเด้อค่ะนี่ จับมือหนึ่งเลยพี่น้อง มะนาวมะนาว เดี๋ยวแม่เทียนสีใส่ไง เดี๋ยวใส่หนาวเทียนดองน้ำพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนข้นก่อน ให้มันเข้ากันก่อนนะคะ อุตส่าห์ใส่ผ้านี่ยังมีเสียงอยู่นะพี่น้อง ยังมีเสียง <laughs> ยังมีเสียงอยู่ ใส่พริกป่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนที่ใส่แบบซอยนั่นไม่ได้ค่ะ น้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก อ๋อแม่เทียนที่ใส่อัน ตีนไก่น้ำเล็บมือนางน้ำพี่น้อง ใส่ปลาร้าพี่ ชิมก่อน ชูรสนิดนึงโอเค พริกนิดนึง ได้ละ ได้การละ ใส่แล้วพี่น้องจ้า ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลยจ้ะ ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลยพี่น้อง ยำหลายเติบ เดี๋ยวค่อยคนเนาะค่ะ หอมซอย พริกซอย ถั่วซอย ชะอม ปลาทู ใส่เล็บมือนางด้วยค่ะ โคลีพี่น้องมาดิ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ยำรสเด็ด บ่มันบ่เผ็ดก็เติมได้เด้อค่ะพี่น้อง ปลาทู แล้วอีกสักหน่อย ยำปลาทูใส่ เอ้ยยำ ยำข้าวปุ้นใส่เล็บมือนางใส่ปลาทู แต่แซ่บบ่พี่น้อง อืม น้ำลายแตก <laughs> แม่เทียนน้ำลายไหล น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้า น่ากินมากแม่เที่ยงเขาใส่มือนะคะ ในการซิมค่ะ อืมในการแล้วพี่น้อง กลมกล่อมแล้วจ้ะ เดี๋ยวที่นี่จะไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องอันนี้ เดี๋ยวกินน้ำแม่เทียนเด้อจ้า อืม